จากหน่วยงานเล็กๆ สู่องค์กรที่ยิ่งใหญ่ที่ยืนยาว เป็นเวลากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี กรมวิทยาศาสตร์บริการในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้เจริญรุดหน้าและพัฒนาศักยภาพขององค์กรและบุคลากร ให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ จนเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก กรมวิทยาศาสตร์ได้แยกออกจากกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเป็นกรมวิทยาศาสตร์บริการ โอนไปอยู่สังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภายใต้วิสัยทัศน์อันกว้างไกล เพื่อเป็นองค์กรที่เชี่ยวชาญและแหล่งอ้างอิงทางวิชาการ ในด้านวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการของอาเซียน ผู้บริหารระดับสูงของกรมวิทยาศาสตร์บริการจึงมีนโยบายผลักดันองค์กรให้มีการเสริมสร้างศักยภาพความเป็นเลิศทางวิชาการ โดยมุ่งเน้นศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านที่มีความพร้อมในการให้บริการครบวงจร ซึ่งสามารถตอบสนองความต้องการภาคอุตสาหกรรมภายในประเทศ และเพิ่มขีดความสามารถในการส่งออก การส่งเสริมวิจัยพัฒนาเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ หรือนวัตกรรมที่สามารถต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน การขยายความร่วมมือทางวิชาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อสร้างความเชื่อถือ และการยอมรับในเวทีนานาชาติ กรมวิทยาศาสตร์บริการมีบทบาทในการให้บริการและส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเป็นศูนย์เชี่ยวชาญและแหล่งอ้างอิงของอาเซียน ซึ่งมีภารกิจให้บริการวิเคราะห์ ทดสอบ สอบเทียบ วิจัย พัฒนา ถ่ายทอดเทคโนโลยี ฝึกอบรมทางวิชาการ รวมทั้งให้การรับรองระบบงานห้องปฏิบัติการ และเป็นศูนย์สารสนเทศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัจจุบันกรมวิทยาศาสตร์บริการได้มีการจัดตั้งศูนย์เชี่ยวชาญสองศูนย์ได้แก่ ศูนย์เชี่ยวชาญด้านแก้ว และศูนย์เชี่ยวชาญด้านวัสดุสัมผัสอาหาร ขณะเดียวกันยังได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์ทดสอบเฉพาะทางอีกหกศูนย์ได้แก่ ศูนย์ทดสอบของเล่น ศูนย์ทดสอบยางและผลิตภัณฑ์ยาง ศูนย์ทดสอบพลาสติกและผลิตภัณฑ์พลาสติก ศูนย์ทดสอบกระดาษและผลิตภัณฑ์กระดาษ ศูนย์ทดสอบสิ่งแวดล้อม และศูนย์เทคโนโลยีเซรามิก ในส่วนของการรับรองระบบงานห้องปฏิบัติการ โดยสำนักบริหารและรับรองห้องปฏิบัติการ ซึ่งได้ลงนามการยอมรับร่วมกับองค์กรภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ว่าด้วยการรับรองห้องปฏิบัติการ แอป แลก และองค์กรระหว่างประเทศว่าด้วยการรับรองห้องปฏิบัติการ ไอ แลก มีบทบาทในการให้บริการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า และให้การรับรองความสามารถผู้จัดโปรแกรมการทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สาม นอกจากนี้ กรมวิทยาศาสตร์บริการได้จัดกิจกรรมทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการการทดสอบและสอบเทียบที่เป็นไปตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่สาม โดยศูนย์บริหารจัดการทดสอบความชำนาญห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพห้องปฏิบัติการของประเทศ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ในด้านการวิจัย พัฒนา และถ่ายทอดเทคโนโลยี ของกรมวิทยาศาสตร์บริการ โดยสำนักเทคโนโลยีชุมชน ได้มุ่งเน้นวิจัย พัฒนาเพื่อปรับปรุงกระบวนการผลิต และพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้แก่ภาคอุตสาหกรรม รวมทั้งส่งเสริมองค์ความรู้ และเทคโนโลยีให้แก่วิสาหกิจชุมชน ในส่วนของการบริการฝึกอบรมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยสำนักพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการ ได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง มุ่งเน้นให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรมของประเทศและอาเซียน และพัฒนาสู่การเป็นหน่วยรับรองบุคลากรตามมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองสี่ นอกจากนี้ กรมวิทยาศาสตร์บริการยังมีหอสมุดวิทยาศาสตร์ ดอกเตอร์ตั้วลพานุกรม ภายใต้การดูแลของสำนักหอสมุด และศูนย์สารสนเทศวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นแหล่งรวมทรัพยากรสารสนเทศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ทั้งในและต่างประเทศมากกว่า เจ็ดแสน ฉบับ และมีเป้าหมายที่จะพัฒนาสู่ระบบห้องสมุดดิจิทัลอีกด้วย ปัจจุบันกรมวิทยาศาสตร์บริการได้ดำเนินการเปิดศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service เพื่อตอบสนองความต้องการที่รวดเร็วให้แก่ผู้ใช้บริการ โดยมีการบริการรับส่งตัวอย่างและรับผลการทดสอบ สอบเทียบ ชำระเงินและให้คำปรึกษา แนะนำทางด้านวิชาการแก่ผู้ใช้บริการณจุดเดียว บทบาทและภารกิจของกรมวิทยาศาสตร์บริการไม่ได้หยุดลงเพียงเท่านี้ แต่กรมวิทยาศาสตร์บริการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรม เพื่อส่งเสริมคุณภาพสินค้าไทยและเพิ่มมูลค่าการส่งออก โดยยกระดับการให้บริการให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการทุกระดับ รวมทั้งปกป้องความปลอดภัยให้แก่ผู้บริโภคและส่งเสริมมาตรฐานเพื่อมุ่งสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนต่อไป